สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรียา สุมาสา เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 2 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน สาขาวิชาการจัดการการส่งสินค้าทางอากาศนะคะ รหัสนักศึกษา 63127343070 ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการแสดงถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยที่อุทยานราชภัฏนะคะ ในวิชาสังคมไทยในบริบทโลกค่ะ ที่ตั้งในปัจจุบันของอุทยานราชภัฏนะคะ เลขที่ 8 ถนนเพชรเกษม ตำบลหนองแก อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ และถูกสร้างขึ้นและแล้วเสร็จในปี พ.ศ. 2559 ค่ะ ปัจจุบันเป็นเวลา 5 ปีค่ะ ประวัติความเป็นมานะคะ อุทยานราชภัฏชื่อเต็มคือ อุทยานราชภัฏพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระบูรพกษัตริย์แห่งสยามนะคะ ได้รับพระราชทานนามมาจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ หมายถึงอุทยานที่สร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ค่ะ เพื่อเป็นการเทิดทูนและประกาศเกียรติคุณของสมเด็จพระมหากษัตริย์แห่งสยาม ที่ครองราชย์ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งทรงสร้างคุณูปการที่ยิ่งใหญ่ต่อประเทศชาติ อันนำมาสู่ความเจริญรุ่งเรืองและความเป็นปึกแผ่นของชาติไทยถึงปัจจุบันค่ะ อีกทั้งยังใช้เป็นสถานที่สำหรับทำพิธีสำคัญของกองทัพบก และรับรองบุคคลสำคัญจากต่างประเทศ ในโอกาสที่มาเยือนกองทัพบกอย่างเป็นทางการ รวมถึงเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับประชาชนทั่วไป ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาศึกษาและเรียนรู้ประวัติศาสตร์อีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการนำเสนอพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ไทยทั้ง 7 พระองค์ที่ประดิษฐานอยู่ที่อุทยานราชภัฏนะคะ องค์ที่ 1นะคะ คือพ่อขุนรามคำแหงค่ะ สมัยกรุงสุโขทัยค่ะ ด้านซ้ายนะคะ จะเป็นสมเด็จพระนเรศวร สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ส่วนด้านขวานะคะ จะเป็นสมเด็จพระนารายณ์สมัยกรุงศรีอยุธยาเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาองค์ที่ 4 นะคะ ด้านซ้ายมือสมเด็จพระเจ้าตากสินสมัยกรุงธนบุรีค่ะ ด้านขวามือองค์ที่ 5 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่ 1 ของเรานะคะ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ องค์ที่ 6 นะคะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และองค์ที่ 7 นะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเป็นพื้นที่ในอุทยานราชภัฏทั้งหมดนะคะ มีถึง 222 ไร่ โดยแบ่งออกเป็น 3 ส่วนดังนี้ค่ะ ในส่วนที่ 1 นะคะ จะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระบูรพกษัตริย์แห่งสยาม 7 พระองค์ค่ะ ในส่วนที่ 2 นะคะ ลานอเนกประสงค์ เพื่อใช้สำหรับกระทำพิธีสำคัญของกองทัพ และรับรองบุคคลสำคัญจากต่างประเทศ เช่นในรูปค่ะ และในส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนที่ 3 ค่ะ คืออาคารพิพิธภัณฑ์หรือห้องจัดแสดงนิทรรศการประวัติศาสตร์ค่ะ ที่ได้มีการค้นคว้ารวบรวมและจัดทำพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจของทั้ง7พระองค์เอาไว้ค่ะ ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านล่างของฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงการดำเนินการนับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ สง่างาม ถือว่าเป็นมรดกอันล้ำค่าของไทย และหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ของหัวหิน ไม่ควรพลาดที่จะมาเที่ยวและชมค่ะ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบุรพกษัตริย์แห่งสยามทั้ง 7 พระองค์นะคะ หล่อด้วยทองสำริดนอก บรอนซ์มีความสูงต่อพระองค์นะคะ 13.9 เมตร เทียบเท่าคน 8 คนยืนต่อกันค่ะ ซึ่งประทับอยู่บนฐานแท่ง ความสูงอยู่ที่ 1.5 เมตร และฐานล่างความสูงที่ 8 เมตรค่ะ รวมเป็น 23.4 เมตร เมื่อนำเลข2บวก3บวก4จะเท่ากับ 9 ซึ่งเป็นตัวเลขที่มงคลซึ่งน่าอัศจรรย์มากค่ะ และมีน้ำหนักต่อพระองค์นะคะ อยู่ที่ 29 ตันค่ะ และที่อุทยานราชภัฏนะคะ ได้มีเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ปี 2558 ค่ะ นั่นก็คือขณะอัญเชิญพ่อขุนรามคำแหงขึ้นประดิษฐานบนพระแท่น ได้เกิดพระอาทิตย์ทรงกลดขึ้นเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ และด้านในภาพนะคะคือการ mark จุด center ค่ะ ซึ่งเป็นจุดรวมสายพระเนตรของทุกพระองค์นะคะ คาดว่าน่าจะได้รับความนิยมในการยืนไหว้สักการะและถ่ายภาพเป็นอย่างมากค่ะ เพราะถือว่าเป็นจุดที่มีมุมสวยที่สุด และสามารถถ่ายภาพได้เห็นทั้ง 7 พระองค์ในเฟรมเดียวกันค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาและจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ